เอ๋ว่าในคำนี้ชอบไหนดีไม่ใช่นะครับโยโหซุกอยู่กับเกม Roblox แบบ Blox Fruits กันนะ ซึ่งตอนนี้นะครับถังถังสุ่มได้ผลโมจินะคะ แต่ถังถังมีอยู่แล้วถังถัง เก็บไม่ได้ ถังถังจะแจกดีไหมอ่ะ แต่ถังถังไม่ค่อยอยากแจกเพราะกว่าจะสุ่มได้ นี่ถังตื่นมาแล้วสุ่มในรหัสนี้แล้วก็ได้เลย ฮึบ แอะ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  แอะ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  จะแจกดีไหมนะ จะแจกดีไหมนะท่านผู้ชมจะแจกดีไหม จะแจกดีไหมนะ จะแจกดีไหม ทางถังจะแจกดีไหมหรือว่าทางถังจะให้อีกรหัสหนึ่งท่านผู้ชมช่วยคิดหน่อยดีครับ ทางถังนึกไม่ออกว่ารหัสจะแจกดีไหม เซิร์ฟนี้ก็มีแต่คนเวียดนามซะด้วยคุยไม่รู้เรื่อง วาง ฮึบ วางไปสักแป๊บ ฮึบ จะแจกดีไหมท่านผู้ชมทั้งถามว่า ทั้งถัง ควร ไม่แจกนะคะท่านผู้ชมหรือว่าควรแจกเลย น้องสุ่มได้ผลโมจิ ทั้งถังแบบเดินสุ่มมาครั้งแรกเลยนะครับ ถังสุ่มได้ผลโมจิแต่อันนี้มีคนให้มานะครับ แต่อีกรหัสหนึ่งถังถังก็สุ่มได้ถังถังเพิ่งเคยสุ่มได้ผลโมจิ2 ครั้ง2 รหัส อังวางหน่อย ฮึบ สงสัยมันไม่อยากมีใครอยากเอา วางหน่อยแล้วก็เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อย่า ทางถังว่าทางถังแจกดีกว่าท่านผู้ชม ทางถังแจกดีกว่าเดี๋ยวทางถังสุ่มให้ใหม่ ทางสุ่มใหม่แล้วค่อยให้อีกรหัสหนึ่งนะครับ แต่ขอค่าหัว ขอค่าหัว แต่มันคนกันเต็มเลยดิ เอายังไงดีวะท่านผู้ชม ผลโมจิถังๆหรือว่าจะให้คนอื่น เอาเป็นว่าถังๆสุ่ม มา ระหว่าง 1 2 3ปลาฉลามเป็นบกเสือเอาที่เจ้าอยากใส่อันนี้ท่านผู้ชมอันนี้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาเป็นว่าท่านผู้ชมถังๆแจกเลยละกัน อ่ะ ใครเร็วใครก็มาหยิบเอานะคะท่านผู้ชมใครเร็วก็มาหยิบเอา ถังๆแจกแล้วครับท่านผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับน้องน้ำถังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆจูจมูกเป็นพอดี